ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวตามกันรายการที่จะพาทุกท่านก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นใจมีเป้าหมายและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในชีวิตผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์อยู่กับทุกท่านเช่นเคยนะครับและในวันนี้ครับเรามาถึงหัวข้อที่สำคัญและใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันทุกๆด้านเลยครับนั่นก็คือเทคนิคการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองเพื่อความสำเร็จในการทำงานและการใช้ชีวิตครับขอต้อนรับแขกรับเชิญคนสำคัญของเรานะครับครูจินจินวราถิ่นทวีผู้อำนวยการและผู้ก่อตั้งสถาบันจินตพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโทนี่ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ครับผมครูจินครับเราได้พูดถึงเรื่องของ Self Esteem กันไปแล้วในตอนก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอลงลึกต่อในเรื่องของความเชื่อมั่นในตนเองหรือว่า Self Confidence นะครับคำนี้จะแตกต่างจาก Self Esteem ยังไงแล้วก็หมายถึงอะไรครับ
ความเชื่อมั่นในตนเองก็คือส่วนหนึ่งของ Self Esteem ค่ะ
ครับ
รักและเห็นคุณค่าในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธา และภูมิใจในตัวเองเนาะ ซึ่งความเชื่อมั่นในตนเองหรือการสร้างความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ เราต้องกลับมาดูก่อนว่า ในส่วนของคนที่ไม่มั่นใจและไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรบ้าง
ครับ
ต้องหาสาเหตุหลักๆก่อนค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เช่น อันดับแรกเลย หลายคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ก็เนื่องจากว่ากลัวการผิดพลาด กลัวว่าทำผิดพลาดแล้ว อาจจะถูกวิจารณ์อย่างหนัก หรืออาจจะถูกตำหนิติเตียน หรืออาจจะทำให้เราหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตในการทำงานก็ได้ อันนี้คือหนึ่งประเด็นเลยค่ะ ประเด็นที่สองสำหรับคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็คือ ไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เป็นสิ่งท้าทายสิ่งใหม่ของเรา ประเด็นต่อไปค่ะสำหรับคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองก็คือ เราอยู่แต่ใน comfort zone ตลอด safe zone ของเราตลอด จนรู้สึกว่าถ้าเกิดออกไปจาก safe zone ของเราแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะทำได้ไม่ดีหรืออาจจะอยู่ได้ไม่ได้
อืม
หรืออาจจะปรับตัวไม่ได้แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็คือ คนที่ไม่พร้อมจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจากการใช้ชีวิตการทำงานหรือความรัก หรือความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง อีกประเด็นหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็คือ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ปรับตัวไม่ได้เมื่อเกิดข้อผิดพลาด นี่คือสาเหตุหลักๆของคนที่ไม่เชื่อมั่นหรือขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ
อืม
ดังนั้นมาดูค่ะว่าเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองได้ยังไงบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องใช้การฝึกฝน พัฒนา และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ตรงให้กับตัวเอง ซึ่งคำนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝน การพัฒนา หรือการสร้างประสบการณ์ตรงให้กับตัวเอง จนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่เชื่อมั่นตนเอง กลายเป็นคนเชื่อมั่นในตนเอง สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ใช้คำว่าเรียนรู้ค่ะ เราต้องเริ่มเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัวเราที่จะทำให้เราดีขึ้น หรือเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง ดังนั้นเชื่อมโยงไปสู่ คำว่าเชื่อมั่นในตัวเอง ไปสู่คำว่า Growth Mindset อันดับแรกเลยค่ะ เราจะเชื่อมั่นในตนเองได้ เราต้องเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง รู้จักจุดเด่น รู้จักจุดด้อย ยอมรับข้อ ด้อยของตัวเอง อันที่สองอีกหนึ่งรอค่ะ เรียนรู้จากความล้มเหลว ถ้าเราเรียนรู้จากความล้มเหลวแล้ว เราจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เราจะไม่กลัวการผิดพลาด อย่างที่บอกค่ะ คนที่กลัวการผิดพลาด จะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง อีกหนึ่งรอค่ะ รับมือกับความท้าทายสิ่งใหม่ๆ และปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งสอค่ะ สร้างความยืดหยุ่นให้กับตัวเองตลอดเวลา ก็คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ ปรับอารมณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ และปรับเปลี่ยนตัวเองให้ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จเป็นลำดับขั้นลำดับขั้นลำดับขั้น จากคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนื่องจากว่าไม่มีความสำเร็จเลย วันนี้พัฒนาตัวเองให้สำเร็จเป็นลำดับขั้นลำดับขั้นลำดับขั้นขึ้นไปปั๊บเราจะเกิดความเชื่อมั่นทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ แบบนี้ค่ะ นี่คือเทคนิคในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง หาสาเหตุก่อน แล้วก็แก้ไขให้ตรงกับสาเหตุของเรา อย่างวันนี้ลองดู checklist ดูค่ะว่า ที่วิทยากรนำมาไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ กลัวความผิดพลาด ไม่พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลง ปรับตัวไม่ได้เมื่อเกิดความผิดพลาดหรือเวลาที่ผิดพลาดแล้ว หรือ ล้มเหลวเมื่อโดนวิจารณ์หนักๆจนเสียความมั่นใจ นี่คือคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ในส่วนของประเด็นนี้ค่ะ คุณโทนี่ตรงกับประเด็นไหนบ้าง
ครับ อยากถามต่อในเรื่องของกรณีที่เกิดความล้มเหลวแล้วก็การโดนวิจารณ์หนักๆจนเสียความมั่นใจเนี่ยเราจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอย่างไร
อันดับแรกค่ะ ให้กำลังใจตัวเองก่อน
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าเราจะถูกวิจารณ์หนักๆ หรือเราล้มเหลวผิดพลาดด้วยตัวเองมาแล้วเนี่ย ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน ให้พลังใจ ยิ่งกว่ากำลังใจคือพลังใจเลยค่ะ ให้พลังใจให้กำลังใจตัวเองก่อน ว่าไม่เป็นไรนะ เริ่มต้นใหม่ สู้ต่อไปได้ ทำใหม่ได้ แม้จะโดนวิจารณ์หนักๆให้รับคำวิจารณ์นั้นมองเป็นมุมบวก ยังคงกลับไปที่เรื่องของการปรับทัศนคติในเชิงบวก ดีแล้วที่เขามาบอกเราแบบนี้ ดีแล้วที่เขามาวิจารณ์เราหนักๆแบบนี้ ถ้าเราแก้ไขข้อผิดพลาด หรือทำตามคำวิจารณ์เขาได้เนี่ย เราจะเก่งขึ้น เราจะยอดเยี่ยมขึ้น คือการให้กำลังใจตัวเองก่อนค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเอง พอให้กำลังใจตัวเองแล้ว อย่าลืมค่ะ เติมคำว่าเชื่อมั่นเข้าไป
อืม
เชื่อมั่นว่าเธอทำได้นะวันนี้เราโดนวิจารณ์หนักมากวันนี้เราผิดพลาด ใหญ่หลวงมากๆเลย เราเชื่อมั่นว่าวันหน้าเธอต้องทำได้คือคำว่าเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพเชื่อมั่นในพลังใจของตัวเอง พอมันเชื่อมั่นแล้วค่ะคำว่ามั่นใจมันจะตามมาทันที2มเนี่ยค่ะถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้เชื่อมั่นว่าเราแก้ไขข้อผิดพลาดได้เราจะมั่นใจขึ้นมาทันทีค่ะคุณโทนี่
ครับ
นี่คือเรื่องของ2มที่เกิดขึ้นและให้อีก3ชอค่ะ ชมเนาะ ชมตัวเองก่อนค่ะใครไม่ชมชมเราก่อนแค่วันเนี้ยเราทำไม่สำเร็จวันนี้เราผิดพลาดเราแย่มากๆเลยแต่ก็ชื่นชมนะที่เราทำเต็มที่แล้วในศักยภาพที่เรามีในข้อจำกัดที่มีเธอทำได้เท่านี้เธอก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนี่คือชม
อืม
เนาะชมตัวเองอันที่สองชอที่สองคือชอบค่ะ ในความผิดพลาดนั้น ในความล้มเหลวนั้นลองค้นหาสิว่าเราชอบอะไรบ้าง เราชอบอะไรบ้างที่เราทำไปแล้วเรารู้สึกชอบ อาจจะเป็นสิ่งที่สำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จก็ได้ค้นหาว่ามีสิ่งไหนบ้างที่เรารู้สึกชอบจังเลยในวันนี้ที่เราทำไปแล้วแม้ว่ามันจะล้มเหลวแม้ว่ามันจะโดนวิจารณ์แบบหนักมากๆแต่มันต้องมีหนึ่งสิ่งหรือสองสิ่งสามสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลวนั้นก็คือสิ่งที่เราชอบค้นหาให้ได้ ว่าชอบอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แม้ว่ามันจะล้มเหลว อีกหนึ่งชอค่ะชมแล้วชอบแล้วช่วยค่ะ หาตัวช่วย หาตัวช่วยเช่น ไปปรึกษาคนที่เก่งมากๆคนที่มีประสบการณ์ให้เขามาช่วยเราช่วยชี้แนะ ช่วยสนับสนุนช่วยแนะนำช่วยเป็นที่ปรึกษา อาจจะมองว่ามาช่วยวิจารณ์อีกก็ได้นะเรามองมุมบวกคำว่าวิจารณ์คือสิ่งที่ดีสำหรับเราคือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองไม่ใช่ว่ามาวิจารณ์แล้วเราเอามาทับถมตัวเองจนเราด้อยค่าตัวเองนี่ค่ะหลักการ3ชอนี้คือชมตัวเองก่อนแล้วไปค้นหาว่าเราชอบอะไรบ้าง ในสิ่งที่เราทำไปแล้วเราว่าเราชอบมากๆเลย ในสิ่งนั้นน่ะแม้ว่าจะผิดพลาดแต่เรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยว่าทำได้ในระดับเนี้ยคือการให้กำลังใจตัวเองเนาะชมชอบและช่วยค่ะหาตัวช่วยคือคนที่เก่งกว่าคนที่มีประสบการณ์กว่าคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราขอคำนี้อีกหนึ่งคำคือคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ inspiration ให้กับเราในการก้าวไปสู่ความสำเร็จและหลังจากนั้นเราจะเชื่อมั่นในตนเองขึ้นมาทันทีนะคะหลักการนี้
ครับผม
ชม ชอบช่วย
อืม
และก็ม2มเนาะ
ครับ
เชื่อมั่นก่อนแล้วความมั่นใจจะตามมา
อืมครับผมครูจินครับปัจจุบันเนี่ยการวิจารณ์ไม่ได้มาแต่เพียงคำพูดเท่านั้นแต่มาในรูปแบบของสื่อโซเชียลมีเดีย ตรงนี้เราจะรับมือกับมันยังไง
อันนี้คือต้องกลับมาที่ใจเราเลยค่ะทำใจให้แข็งแกร่ง ทำใจให้เข้มแข็ง และพิจารณาว่าสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์เรามา เราเป็นแบบนั้นจริงไหม
อืม
ถ้าเราเป็น น้อมรับยอมรับพัฒนาปรับปรุง ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ต้องใช้คำว่าไม่ต้องใส่ใจ
อืม
ไม่ต้องสนใจ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
เพื่อที่เราจะได้ ไม่เสียความมั่นใจ
แต่อ่านแล้วมันนอยอะ
น้อย กลับมาที่ใจตัวเองเหมือนเดิมค่ะปรับทัศนคติตัวเอง
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกไม่ใส่ใจ ไม่ทำให้เราเสียความรู้สึกอ่านแล้วมันนอยปล่อยผ่า
อืม
นกลับไปที่ ตอนที่แล้วที่บอกว่าถ้าเราจะ self-esteem ได้เราต้องพัฒนาใจตัวเองด้วยคือการปล่อยวางปล่อยผ่าน
ครับ
เท่านี้เราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็จะไม่นอยกับคำวิพากษ์วิจารณ์แม้ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น จะมีส่วนที่เป็นจริงในส่วนหนึ่งในสิ่งที่เราเป็นก็ตามแต่ค่ะแต่ถ้าวิจารณ์หนักจนรู้สึกว่าโอ้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจขนาดนั้นไม่ต้องนอยขนาดนั้นก็คือการคิดบวกค่ะ
ครับ
พยายามคิดบวกถ้าเรารักและชื่นชอบชื่นชมในตัวเองเห็นคุณค่าและศรัทธาในตัวเองค่ะและต่อให้ใครมาว่าอะไรเราก็แล้วแต่ในเชิงของบูลลี่หรือการวิจารณ์หนักๆเนี่ยเราสามารถที่จะก้าวข้ามก้าวผ่านมันไปได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งและการปล่อยวางปล่อยผ่านค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการกรณี อย่างหนึ่งตามมาคือการปะทะอารมณ์กันอย่างเช่นโซเชียลมีเดียวิจารณ์เราออกมาถ้าเราเผลอโต้ตอบกลับไป
ครับ
มันก็จะยิ่งเป็นการใช้สงครามอารมณ์ปะทะกัน
อืม
คราวนี้ค่ะพอใช้สงครามอารมณ์ปะทะกันปุ๊บสื่อสารเชิงลบใส่กันปุ๊บคราวนี้เราจะกลายเป็นคนทัศนคติเชิงลบโดยอัตโนมัติ
โอ้โฮ
ถ้าเราสื่อสารเชิงลบเชิงลบใส่กันบ่อยๆจากที่เราเป็นคน mindset ดีเป็นคน
ครับ
growth mindset เป็นคน self esteem เป็นคน positive thinking ก็คือเรื่องของการคิดบวกเราจะเป็นคนคิดลบทันทีถ้าวันนี้เราเริ่มลบหนึ่ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เขาเรียกว่าการซึมลึกเข้าไปสู่จิตใจของเราอะค่ะเราจะกลายเป็นคนคิดลบโดยอัตโนมัติ
อ้อ ครับ
สู้เรากลับพลิกมาเป็นแดนบวกอยู่แต่เรื่องของการคิดบวกคิดบวกคิดบวกเราก็จะเป็นคนที่คิดบวกเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัว ส่วนตัวเป็นคนที่เคยคิดลบ พอมีการพัฒนาใจตัวเองอะค่ะคิดบวกมากขึ้นทำบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆเหมือนที่เขาบอกอะค่ะทฤษฎี21วัน ทำสิ่งนั้นบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆติดต่อกันเป็นระยะเวลา21วันเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลง จนกลายเป็นนิสัย จนกลายเป็นพฤติกรรมที่เราทำแบบถาวรเลยทำแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆเช่นกันค่ะเคยเป็นคนคิดลบแล้วค่อยๆปรับ เป็นคนคิดบวกมองทุกอย่างเป็นมุมบวกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์จากคนอื่นไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆหรืออะไรที่ไม่เป็นไปดังใจเนี่ยค่ะก็จะคิดบวกคิดบวกลองทำซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆจนวันนี้ค่ะกลายเป็นคนคิดบวกขึ้นมาได้เนื่องจากว่าเราเริ่มต้นจากการคิดบวกบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆฝึกฝนลองเอาทฤษฎี21วันค่ะใช้เลยวันนี้เราอยากจะเริ่มคิดบวกลองคิดบวกทุกๆวันในทุกๆแง่มุม21วันเราขอทำทุกๆวันรับรองว่าเราจะกลายเป็นคนคิดบวกทันที
ครับผมแปลว่าคนที่มี self esteem เนี่ยก็คือจะสามารถสร้างความมั่นใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ามั่นใจจนเกินพอดีล่ะครับ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับตัวเองเลยเนาะ
ครับ
เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย
ถ้าใช้ภาษาวัยรุ่นเขาบอกมั่นหน้า
<laughs> มันน่าค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นแบบอีโก้ super ego ไปเลยมั่นใจในตัวเองสูงเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
อืม ครับ อืม
มั่นใจมากจนเกินไปไม่ฟังใครเลยไม่เปิดรับคนอื่นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทัศนคติความคิดความแตกต่างความสามารถประสบการณ์ไม่รับใครเลยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางสุดท้ายแล้วความเชื่อมั่นในตรงนี้ค่ะจะกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเราเองโดยอัตโนมัติ
ครับผมถ้าไปถึง level นั้นแล้วมีเทคนิคแนะนำในการที่จะดึงตัวเองกลับมายังไงครับ
อย่างที่บอกค่ะอันดับแรกเลยเราต้องยอมรับความแตกต่างของคนอื่นก่อน
ครับ
ในการทำงานร่วมกันถ้าวันนี้เรามั่นใจในตัวเองสูงมากๆแล้วไม่ฟังใครเลยเนี่ยลองกลับมามองตัวเอง ว่า บางอย่างเนี่ยเรามีดี แต่คนอื่นมีดีกว่า หรือบางอย่างเนี่ยคนอื่นแนะนำมาเปิดใจรับฟังเขา นะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คุยในเรื่องของการทำงานเนาะทำงานร่วมกับคนอื่นถ้าเกิดว่าเรามี self-esteem สูงมากๆจนเป็นกลายเป็น super ego ไม่ฟังใครเลยไม่ยอมรับซึ่งความแตกต่างของเพื่อนร่วมงานหรือไม่ยอมรับในความรู้ความสามารถของเขา เราจะทำให้เราทำงานกับเพื่อนอย่างไม่มีความสุขที่สำคัญคือเกิดความขัดแย้งในองค์กรในการทำงานด้วยดังนั้นค่ะกลับมายอมรับความแตกต่างและยอมรับในศักยภาพของเพื่อนด้วยยอมรับในข้อดีของเพื่อนด้วยกับอีกหนึ่งสิ่งเทคนิคค่ะ ให้ checklist ตัวเองบ่อยๆ ให้เตือนใจตัวเองบ่อยๆว่าเก่งได้ เด่นได้ดีได้ แต่ต้องพอเหมาะพอควรพอดีด้วยแล้วก็เปิดให้กับคนอื่นได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถหรือความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะก็คือต้องแบบพอดีที่สุดอะค่ะคุณนุนี่ต้องดูด้วยต้องพยายามเขาเรียกว่าดูใจตัวเองดูพฤติกรรมตัวเองวันเนี้ยโหเราใจเราไปแบบไวมากคิดว่าเราเก่ง เชื่อมั่นในตัวเองมากๆว่าเราเก่งจนไม่ฟังใครเนี่ยคือพยายามดู mindset ตัวเองดูทัศนคติตัวเองหรือดูความคิดตัวเองด้วยว่าวันนี้เราสูงเกินไปหรือเปล่าจนไม่ฟังใครอันนี้คือดูใจตัวเองและอย่าลืมควบคุมพฤติกรรมตัวเองด้วยเช็คใจตัวเองแล้วอย่าลืมเช็คพฤติกรรมตัวเองด้วยสิ่งที่แสดงออกไปบางครั้งเราอาจจะมองว่าเราไม่ได้มีเจตนาในความเชื่อมั่นตัวเองสูงจนทำร้ายคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วบางพฤติกรรมเราแสดงออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้ ความเชื่อมั่นของเราเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายต่อเพื่อนร่วมงานต่อการทำงานเขาเรียกว่าอีโก้หรือ super ego เกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ต้องเช็คตัวเองด้วย
อืม
เช็คทั้งใจแล้วก็พฤติกรรมด้วย
ครับ
นะคะและอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ รับฟังมุมมองของคนรอบข้างด้วย
อืม
สอบถามเพื่อนร่วมงานด้วยเธอวันนี้เราเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่า
ครับ
หรือเธอวันนี้เราพอดีไหมหรือวันนี้เราเผลอทำให้เธอไม่สบายใจหรือเพื่อนร่วมงานไม่สบายใจจากความเชื่อมั่นในตัวเองของเราสูงเกินไปหรือเปล่าด้วยค่ะ
แล้วคราวนี้ความมั่นใจจะมีผลยังไงกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตบ้างครับ
ความมั่นใจอันดับแรกเลยค่ะถ้าเรามั่นใจในตัวเองเนี่ย เราจะมีพลังพิเศษเลยค่ะเขาเรียกพลังพิเศษในการทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ และถ้าเกิดเราเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองค่ะในการแสดงออกทุกอย่าง จะแสดงออกมาด้วยความ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ภูมิใจในตัวเองอะค่ะเขาเรียกว่า smart ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมองเข้ามาเฮ้ยคนนี้มีความมั่นใจจังเลยคนนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากหลังจากนั้นค่ะคนอื่นก็จะเชื่อมั่นในตัวเราด้วยคนอื่นก็จะมั่นใจในตัวเราด้วยในการทำงานร่วมกันเพราะว่ามันฉายออกมาแล้วว่า smart มากๆมั่นใจมากๆเขาทำได้ดีมากๆแน่นอนเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเอง และเขาทำมันสำเร็จคนอื่นก็จะให้ความไว้วางใจให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของเราเองด้วยนี่คือพลังของความเชื่อมั่นนะคะเหมือนเรามีพลังบางอย่างถ้าเกิดเราไม่มั่นใจหรือเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเราจะไม่กล้า เราจะไม่กล้าคิดจะไม่กล้าทำจะไม่กล้าลองจะไม่กล้าท้าทายอะไรเลยค่ะมันมีแต่ความไม่กล้าอยู่ใน safe zone ของตัวเองตลอดเวลาแต่ถ้าเรากล้าแล้วเราทำทำทำแล้วเราจะได้รับสิ่งใหม่ๆและพัฒนาตัวเองดีขึ้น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 เรื่อยๆจนคนอื่นมองเห็นและคนอื่นก็จะมาเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราแล้วก็ให้ความไว้วางใจในตัวเราเริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเองก่อนคนอื่นก็จะมาเชื่อมั่นและโอกาสดีๆในการทำงานก็จะตามมาอย่างมากมายเลยค่ะคุณโทนี่ลองสังเกตดูว่าคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง จะได้รับโอกาสที่น้อยมากๆจากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานแต่คนที่มั่นใจในตัวเองแบบมั่นใจแบบพอดีเนาะที่ไม่ใช่
ครับ ใช่
super ego มั่นใจแบบพอดีมั่นใจแบบ ที่สามารถสร้างศักยภาพให้กับตัวเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยทุกคนก็จะให้โอกาสให้ความไว้วางใจและทุกคนก็ชอบและชื่นชมด้วยพอชอบและชื่นชมเนี่ยทุกคนจะมีเราเป็นไอดอลจะมีเราเป็นต้นแบบจะมีเราเป็น role model เขาก็จะเชื่อมั่นและทำตามในสิ่งที่เราทำเห็นไหมคะข้อดีของเชื่อมั่นหรือมั่นใจในตัวเองเนี่ยนอกเหนือจากมีศักยภาพให้กับตัวเองแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยเป็นไอดอลให้กับคนอื่นด้วยเป็น role model ให้กับคนอื่นด้วยคราวนี้ทั้งในองค์กรในการทำงานหรือการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้เราแบบมีแต่คนเชื่อมั่น วันนี้เราเชื่อมั่นเพื่อน มั่นใจและเชื่อมั่นตัวเองแบบเราพากันเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองแน่นอนองค์กรก็จะเดินไปอย่างประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตในครอบครัวเนาะคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างที่ดีของความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองลูกเองก็จะเป็นคนที่เชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองแบบคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนวัยเรียนก็ได้ค่ะเพื่อนวัยเรียนมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองเราเห็นเพื่อนออกไปรายงานหน้าชั้นไปนำเสนอหน้าชั้นแบบนี้คุณครูชื่นชม หลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาได้แบบเพื่อนเนี่ยค่ะมันคือพลังวิเศษจริงๆนอกเหนือจากจะพัฒนาศักยภาพตัวเราเองแล้วเนี่ยมันยังไป fulfill หรือเติมเต็มให้กับคนอื่นได้ด้วยในเรื่องของพลังงานของความเชื่อมั่น
ครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวเทคนิคเหล่านี้ฟังดูไม่ยากเลยนะครับบางอย่างแค่เปลี่ยนท่าทางพูดกับตัวเองดีๆทุกวันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับความมั่นใจไม่ได้เกิดจากการไม่มีข้อบกพร่องแต่มันจะเกิดจากการยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นและกล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับวันนี้ขอบคุณครูจินมากๆครับสำหรับเทคนิคดีๆและพลังใจที่มามอบให้กับพวกเราในทุกๆครั้งครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดกลับมาพบกันได้ในครั้งหน้าวันนี้ผมโทนี่กิติกรและครูจินจินวลาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ